สวัสดีครับพ่อเซียนมหาชัยครับ
ครับ สวัสดีครับผม
เป็นจังไดพ่อเป็นจังไดแนวทางงวดนี่งวดวันที่1 สิงหานี่พ่อเฮ็ดไว้ไป
ครับเป็นเรียบร้อยแล้วครับผม
โอ้ ไวเนาะพ่อเนาะ
ครับ ใส่กระไดตองวันเลยครับผม
โอ้ เลขออกนี่คือเฮ็ดต่อไว้เล่นมาพ่อ
ครับเลขออกอะสามารถถือได้ทันทีเลยครับผม
อ๋อ
เป็นสูตรคำนวณครับสูตรคำนวณเลขออกปุ๊บจะคำนวณได้ทันทีเลยครับ
อ๋อคำนวณได้ทันที
ครับผม
ฝนตกบ่พ่อญี่ปุ่นฝนตกบ่
ครับตรงเบิดขึ้นอยู่ครับผมอยู่ขึ้น
โอ้
ฝนดีช่วงปีนี้ฝนดีฝนดีแห้ง
ฝนดีแห้งตี รักษาสุขภาพนะเด้อพ่อ
ครับผม สบายดีครับ
อ้าวบานนี้ก็สิมา ดึกกันโลดเนาะพ่อเนาะ
ครับผมได้ครับ
อ้าว มาเลยพ่อของพ่อมีจังใดแน่บนล่างโตเน้น
ครับ
โตบ่เน้นจังใดลองเว้าให้ผมฟังแหน่
หลักร้อยเด่นไปที่8ตัวเดียวครับผม
อ่า
หลักสิบบน เด่น2รอง6
เดี๋ยวได้ครับผมหลักร้อย เด่น8หลัก10บน เด่น2รอง6บ่พ่อ
ครับผมเด่น2รอง6
เด่น2รอง6
ส่วนล่างเด่น0ตัวเดียวครับผม
ล่าง เด่น0ตัวเดียว
เด่น0ตัวเดียวไว้ล่าง จับคู่ บน3ตัว
ครับ
มี8 2 3
เดี๋ยวได้พอ18กับ23บ่พ่อ
8 2 3ครับ
โอ้8 2 3เนาะ
ครับผม
8 2 3ต่อได้ครับพ่อ
ครับ ส่วนหลักสิบบนก็จับคู่2 3
หลัก10บนจับคู่2 3
2 5
2 3 2 5
2 6
2 6
ส่วนตัวรอง6จับคู่96
จับคู่6ก็คือมี96
86
86
76
76
ครับเป็นล่าง0จับคู่05
ล่างจับคู่มี05
06
06
07
07
ครับตัวกันกับที่นี่หาเจ็ดตัวเดียวครับผม
กัน57
ครับทั้งหมดนี้กันครับผม
กัน57เลขงวดนี้ขึ้นหน่อยแต่พ่อ
เลขตัวนี้ เพราะว่าเลขก็มีแหละมันมั่นใจว่าที่เขาดีครับ
โอ้ ความหมายที่เลขหน่อยนี่พ่อคัดออกมาแล้ว
ครับครับเห็นและน้อยที่สุดครับผม
โอ้
จากรอยโตงเรื่องซ้ำนี่แหละ
โหจากเป็นร้อยตัว
ครับจากรอยโตมันจะอยู่ประมาณ10 คู่นี่แหละ
ครับพ่อ
ก็เป็นเงื่อนไข เลขกลาง
ครับมีตัวใดแน่พ่อ
เลขกลาง เน้นไปที่06ตัวเดียวครับผม
06ตัวเดียวโอ้ยมักน้ำแล้วล่ะพ่อมักน้ำแล้วล่ะ
ครับ
ฝันดิ
วันนี้ก็ ครับซื้อเอกชนไปแล้วตัวละพันครับผม
พ่อซื้อไว้แล้วตัวละพัน
ครับผม
บู๊ย
สั่งจองลอตเตอรี่ไว้ที่ใบ
โอ้โห คือเล่นหนักเนาะพ่อเนาะ
ครับเพราะว่ามันใจมันนี่มันใจศูนย์
โอ้เพราะว่ามันใจ
ศูนย์หลักสิบ กับมันใจหลักศูนย์ คืองวดที่ผ่านมาแล้ว เลขล้านเนี่ยที่ราคาจะเขา
ครับ
ตรงๆนั่นแหละครับ
ครับ
แต่ที่สถิติว่ามันใจเลขล้าน
ครับ
สุดๆหน่อย
มักน้ำอยู่หรอพ่อ
ส่วนบนก็เน้น ครับส่วนบนก็เน้นไปที่26
บนเน้น26
ครับเน้นไปที่26ตัวเดียว
โอ้ บนก็เน้นตัวเดียวเลยป่ะพ่อ
ครับเน้นตัวเดียวครับ26ตรงๆเลยครับผม
แต่จากที่สังเกตเนี่ยเลขพ่อเนี่ยบ่ว่าสิเป็นบนหรือเป็นล่างนี่ มันมี6ติดมานำที่พ่อ
ครับ ตอนเลขกำลังวันมันมี2กับมี6ครับ
โอ
ขึ้นมาที่อันดับหนึ่ง
้ ครับครับ อืม ผมก็มัก
เพราะว่าเลขคำนวณนะครับเลขคำนวณคันมันหลุดมาประมาณงวดสองงวดแล้วมันสิเข้าต่อไปอีกครับต่อเข้าต่อย่าง
โอ้ คันมันหลุดมานี่ก็คือเข้าเลยแม่นบ่
เป็นนั่น ครับคันหลุดมาบ่เกินสองงวดก็คือเข้าต่อไปอีกครับหลายงวดอยู่
อืม โอ้เลขพ่อน่าสนใจพ่องวดนี้เลขพ่อน่าสนใจ
เพราะว่างวดที่ผ่านมาผม ให้มันหยุดไปแต้มเดียวนะนี่หนึ่งหางกับสองหางมันก็หยุดไปแต้มเดียวนะทั้งบนทั้งล่าง
ครับ
งวดนี้เพราะว่ามั่นใจว่าหลักศูนย์น่ะที่มาเป็นตรงเนาะ
อ๋อ มั่นใจถึงขนาดสั่งจองลอตเตอรี่ไว้แล้ว
ครับผมเรียนกับ สั่งจองไว้แล้วงวดนี้มีกระไดจากตัวอันเลย
อืม มักนำแล้วล่ะพ่อสิติดไว้นำอยู่
ครับ
ติดก็สิติดไอ้06นี่ล่ะเพราะว่ามัก06งาม
เพราะว่าที่จริงนะสูตรคำนวณนะ06 07มันก็ใกล้เคียงกันนะเพราะว่ามัน มัก07หลายที่สุดแต่ว่า ขนาดที่บน06นะเพราะว่าตามสูตรคำนวณมันจะเป็นแบบนี้
ครับ ครับพ่อ แล้วมีอันนี้บ่พ่อ
แต่สองตัวนี้ก็ ครับผม
พ่อมีฝันเกี่ยวข้องเลขนี่บ่
มันก็ลางเทื่อมันก็ฝันอยู่ลางเทื่อก็บ่ฝันนะเพราะว่าสูตรคำนวณเขามาแบบนั้นครับ
อ๋อ
คือว่าตัวใดให้ตัวเดียวนี่ที่ฟันขาดเลยว่า ศูนย์ที่มาตรงๆนะ
ครับ
มันอาจมันจะมีหาโจรคือว่าเขาเลือกเอาสามโจรเขาจะเลือกเอาตัวใด
ครับ
เป็นตัวเด่นตัวรองก็ มันจะมีบอกพวกกี่หางมันมีอยู่สองหางสามหางสี่แบบมันก็บ่หลาย
ครับ
กันเรียนศูนย์ยกสามตัวนี่ก็มาที่บ่ผิดหวังกับม่วน
ครับ
แต่ที่แน่ๆก็คือมั่นใจ06หลายตรงนี้
โอ้มั่นใจ 06หลายกว่าหมู่
สำหรับ ผู้ที่งบน้อยเล่นบ่ผิดหวังครับ
ถูกใจคนงบหน่อยอยู่พ่อถูกใจ FC งบหน่อยอยู่
ครับ งบน้อยนี่ก็ตามที่นี่ละเพราะว่างวดนี้หกหนาที่มาบนมาลางทั้งคู่ คืองวดที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ ได้ไปเฮ็ดงานบ่พ่อมื้อนี้ไปเฮ็ดงานอยู่บ่พ่อ
กลับไปเฮ็ดปกติครับผม
อ๋อเข้างานจักโมงพ่อ
เขาตรงนี้
โอ้เข้าทุ่มหนึ่ง
จ้ะ มันใจเยอะงวดนี้มันใจว่าที่เขาอยู่เลยผมงวดนี้ นะที่บ่หลุด
ครับ แม่นอยู่ดอกพ่อแม่นอยู่ดอกผมเบิ่ง การเว้าการหยังของพ่อแล้วงวดนี้พ่อมั่นใจไหม
ครับงวดนี้มันใจสูงครับ ก็เลขคำนวณมาหลายปีมันจะเป็นแบบนี้แหละครับมันปุ๊บ มันก็จะเข้ามาทันที
ครับ
คันผู้ใดที่เขาติดตามตลอดก็สิฮู้
ครับ
เลขครับมีเขามีรุดแต่คำนั้นเขากับมันเขาตลอดหลายต่อหลายงวดอยู่
ครับ ครับผม เอาได้แนวทางแล้วก็สิบ่ขอรบกวนพ่อเนาะครับเนาะ
ครับ
ครับก็ขอขอบคุณพ่อเนาะที่เอาแนวทางมาแบ่งปันทางช่องแล้วก็ FC แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะครับผม
ครับด้วยความยินดีครับผม
ครับขอขอบคุณพ่อครับ
ครับ ขอ ใจ ครับขอ FC ด้วยให้ปังๆครับผม
ครับพ่อขอบคุณมากๆเลยครับผมครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพ่อ